สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้มีเรื่องของบรรดาดาวรุ่งลูกครึ่งไทยที่ไปอยู่ยุโรปนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองมาอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ช่วงแรกไปคุยถึงบรรดาดาวรุ่งลูกครึ่งไทยกันหน่อยนะครับ ที่ตอนนี้ได้รับโอกาสที่ดีอย่างมากในลีกใหญ่ๆของยุโรปนะครับ ไปเริ่มที่น้องเอริกคาวกันหน่อยนะครับ ดาวเตะวัย สิบแปด ปีเนี่ย ล่าสุดได้ออกสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ให้กับทีม เอ ไอ เค Solna ซึ่งเป็นทีมในลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ย้ายมาด้วย ซึ่งผลเสมอ สองต่อสอง นะครับในเกมนั้น ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวก็ถือว่าได้รับคำชมพอสมควรนะครับ โดยเอริกคาวเนี่ยต้องบอกว่ามีคุณพ่อเป็นคนสวีเดนและคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ พี่ชายของเขาแฟนบอลไทยจำได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือออสการ์คาว ที่ปัจจุบันเล่นอยู่ในเมืองไทยนะครับ อยู่กับแกรนอันดามันละนองในศึกไทยลีกสอง ส่วนตัวน้องอย่างเอริกคาวเนี่ยเขาตั้งมั่นว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ในลีกสวีเดน และตอนนี้กำลังไปได้สวยนะครับ กับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่าง เอ ไอ เค Solna ถือว่าไม่ธรรมดาครับ น่าจับตามองสำหรับน้องเอริกคาว ขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดของนอร์เวย์นะครับ ก็คือนิโคลัส มิเคลสันนะครับ เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์อายุ สิบเก้า ปี เล่นตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ และเคยติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนตั้งแต่ ยู สิบหก จนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่น่าสนใจสำหรับคนนี้ได้เล่นลีกสูงสุดของนอร์เวย์แล้วนะครับ กับสตอมกอสเซตแล้วก็ เคยเกือบจะได้มาคัดตัวทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ในยุคของโค้ชหละด้วย แต่ตอนนั้นโปรแกรมลีกของนอร์เวย์เนี่ยมันตรงกับโปรแกรมทีมชาติเขาเลยไม่ได้ปล่อยมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าในอนาคตไม่แน่อาจจะได้ติดทีมชาติไทยก็เป็นได้สำหรับนิโคลัส มิเคลสันนะครับ ก็น่าติดตาม ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ ที่ทั้งคู่ได้รับโอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดของทั้งสวีเดนทั้งนอร์เวย์นะครับ แสดงให้เห็นว่าฝีเท้าของพวกเขาไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูดีๆครับ ขณะที่อีกหนึ่งคนอย่างน้องธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ นักเตะคนนี้มีข่าวเยอะมากในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเกี่ยวกับที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ทีมชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ น้องธนวัฒน์ผมบอกก่อนว่าเขาเนี่ยมีเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แค่ว่าไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่อายุ หก ขวบ ทำให้เขาเติบโตมาจากฝรั่งเศส แล้วก็ได้เล่นทีมชาติฝรั่งเศสชุดยูเยาวชนต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยตอนนี้เป็นกัปตันทีมน้องซี่ ซึ่งเล่นอยู่ในทีมสำรองของน้องซี่นะ แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ล่าสุดสัญญากับเขากับน้องซี่เนี่ยกำลังจะหมดลงและเขาก็ต้องบอกว่าเตรียมย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญา สาม ปีนะครับ น้องธนวัฒน์เขาบอกว่าเขาเคยได้ข้อเสนอจากเลสเตอร์ตั้งแต่สามฤดูกาลก่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ตอบรับไปเลยครับ แต่ตอนนี้เขามองว่าทีมน้องซี่เนี่ยไม่มั่นใจในฝีเท้าของเขาการลงเล่นทีมสำรองในการแข่งขันดิวิชั่นห้าโดยปราศจากสัญญานักเตะอาชีพแบบเต็มตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่เขาจะยอมรับและอีกอย่างเนี่ยทางน้องซี่ก็ยื่นสัญญาสมัครเล่นให้เพียงแค่อีกหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจไปหาความท้าทายใหม่นะครับซึ่งการไปเลสเตอร์ซิตี้ครั้งนี้เนี่ยเขาหวังอย่างยิ่งที่จะได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือแค่บินไปเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก็จะเป็นนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้เต็มตัวนะครับสำหรับน้องธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็น่าจะเซ็นสัญญาด้วยกันสามปีนะครับคือน้องธนวัฒน์เนี่ยไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามารถลงเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าเขามี work permit ของทางฝรั่งเศสด้วยไม่ต้องไปอยู่กับทีมอื่นก่อนเพราะฉะนั้นน่าจับตามองจริงๆสำหรับน้องคนนี้เขาอาจจะเป็นนักฟุตบอลไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นได้นะครับจำชื่อเขาไว้ให้ดีน้องธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เรื่องของลูกครึ่งไทยในยุโรปนะครับขยับไปดูเรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับทีมนี้มีความเคลื่อนไหวเยอะมากๆในศึกฟุตบอลไทยลีกตอนนี้ครับเมื่อวานนี้เพิ่งเปิดตัวพิชาฉัตรมงคลแล้วก็ภูมินไปล่าสุดนะครับเป็นทางพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับออกมายืนยันแล้วว่าอเล็กซานเดอร์กาม่าครับจะอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนซึ่งอาจจะมีการต่อสัญญาไปอีก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลด้วยก็สยบข่าวลือนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทีมจากต่างประเทศสนใจดึงกาม่าไปร่วมทีมแต่ล่าสุดทางเมืองทองออกมาบอกแล้วนะครับยังไงกาม่าก็ยังอยู่จนจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็มีออปชั่นต่อสัญญาด้วยโดยพี่เป้บอกว่ากาม่าเนี่ยจะอยู่กับทีมจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยแล้วก็ทีมมีออปชั่นในการต่อสัญญานะครับแต่การทำฟุตบอลเนี่ยต้องพิจารณาความต้องการของกาม่าและทางสโมสรและช่วงที่ผ่านมาจนถึงโควิดเนี่ยกระทั่งกำลังจะกลับมาแข่งขันใหม่เนี่ยกาม่าก็มีเคมีที่ตรงกับสโมสรเมืองทองเป็นอย่างมากแล้วก็หวังที่จะให้เขาสร้างเมืองทองในรูปแบบใหม่ขึ้นมาและตอนนี้กำลังคุยเรื่องของนักเตะว่ากาม่าต้องการใครเพิ่มอีกไหมนะครับก็เรียกได้ว่าสยบข่าวลือเป็นที่เรียบร้อยแฟนบอลเมืองทองสบายใจได้นะครับกาม่าอยู่กับเมืองทองจนจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยแน่นอนและมีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อไปนะครับเพราะว่า นักเตะเมืองทองค่อนข้างแฮปปี้กับกาม่าพอสมควรโดยเฉพาะบรรดานักเตะดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนามเต็มๆนะครับขณะที่เรื่องของการเสริมทัพผมได้บอกไปแล้วว่าทางเมืองทองเนี่ยเขายังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เป้บอกว่า ถ้าจะเสริมทัพเข้ามาเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นคนไหนที่อยู่ในสายตาของทีมและพร้อมย้ายมาที่เมืองทองมากกว่าที่ผ่านมาก็มีหลายข่าวที่เป็นจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับทั้ง สโมสรฝ่ายขายและสโมสรฝ่ายซื้อนะครับที่ต้องตกลงร่วมกันส่วนในรายของวงศกรเนี่ยตอนนี้ก็กำลังคุยกับโคราชว่าจะดึงกลับมาหรือเปล่าแล้วก็จะถามว่ามีจะมีดีลเซอร์ไพรส์อีกไหมบิ๊กเป้บอกว่าก็จะพยายามเพราะต้องการขนาดทีมที่ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้เป็นคำพูดมาจากผู้อำนวยการสโมสร เอส ซี จี เมืองทองก็รอติดตามแล้วกันสำหรับแฟนบอลเมืองทองนะครับคือน่าติดตามอย่างมากเพราะตอนนี้มีข่าวหลุดออกมาเพียบนะครับว่าเขาพร้อมจะดึงนักเตะคนนู้นคนนี้มาร่วมทัพซึ่งผมมองว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งของเมืองทองที่ถ้าเกิดเสริมได้เนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังซะมากกว่าเพราะกองหลังเนี่ยมีดาวรุ่งเป็นซะส่วนใหญ่แล้วก็วัฒนาภัยนุ่มเขาไม่ใช่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟธรรมชาติก็มีสิทธิ์ที่จะเอาผู้เล่นตำแหน่งกองหลังเข้ามาเสริมทัพนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยตอนนี้เมืองทองมีเพียบนะครับให้ไปดูรายชื่อได้เลยหลังจากได้พิชาได้ทางฝั่งภูมินมาและบวกกับสารกัญญาโลดแดเลเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองที่มาอัปเดตกันนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับคอมเมนต์เข้ามากันได้และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์กันด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ